ถึงกับน้ำตาร่วงเมื่อได้ยินครอบครัวสามีพูดแบบนี้ เจนนี่ รัชนก งานนี้ทำเอาหลายคนสนใจและมอบกำลังใจให้ล้นหลาม แต่งงานและมีลูกที่น่ารักด้วยกันแล้ว ระหว่างเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ และยิว ฉัตรมงคล เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดสาวเจนนี่พร้อมลูกสาว สามีและครอบครัวสามี มาออกรายการ คุยแซ่บโชว์ เปิดใจถึงกันและกันจนสาวเจนนี่น้ำตาไหล ถามว่าลูกสะใภ้คนนี้ถูกใจแม่ไหม คุณแม่ยิวได้ตอบว่า ถูกใจค่ะ เขาเป็นคนง่ายๆไม่ซับซ้อน พูดอะไรเปิดเผยตรงไปตรงมา พี่นกบอกว่าทุกอย่างแตกต่างจากข่าวแทบทั้งหมด คือจากข่าวเขาดูหยิ่ง เกรี้ยวกราด จริงๆลึกๆเขาเป็นคนอ่อนแอนะคะ เวลามีข่าวอะไรแรงๆ นั่งร้องไห้ แต่พอมาเจอคนอื่นก็เฮฮาปกติ แต่พอเหลือแค่ยิว พี่ร้องละ จริงๆเขาเป็นคนสนุก ตลกลึกๆ เขาเป็นคนอ่อนแอ ถามต่ออีกว่ารู้สึกยังไงบ้างที่คุณแม่พี่นกพูดถึงเราแบบนี้ เจนนี่ได้ตอบว่ามันก็อบอุ่น น้ำตาคลอเลย เพราะว่าเราเหมือนมีครอบครัวใหญ่ หนูสามารถคุยกับพี่นกได้ทุกเรื่อง บางทีหนูเจอข่าวเจอเรื่องไม่ดี หนูก็ทักไปคุย ขนาดคนทั้งโซเชียลพยายามทักมา เรื่องเป็นยังไงมึง จริงเหรอ แต่ครอบครัวยิวไม่เคยอะไรเลย มันจะมีไลน์กลุ่มของครอบครัวที่หนูอยู่ในนั้นด้วย ก็จะมีข้อความว่าสู้ๆนะลูกเจน เจนเป็นไงบ้าง ไม่มีแบบข่าวจริงไหม เขาไม่เคยถามหนูเลย จนถึงวันนี้เขายังไม่เคยถามเลยว่าข่าวที่ออกมาเป็นยังไง คือเขาสัมผัสเอาจากปัจจุบันจนถึงตอนนี้ เขาจะให้คำที่แบบฮีลใจ ความเป็นจริงที่ฟังแล้วอบอุ่นใจ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว เรามีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น อยากบอกอะไรกับคุณแม่และพี่นกไหม เจนนี่ตอบว่าต้องขอบคุณที่ต้อนรับหนูเป็นอย่างดี แล้วไม่เคยเอาความดังหนูมาใช้ประโยชน์เลย แล้วก็ขอบคุณที่สอนหลายๆอย่าง ขอบคุณที่ให้คำปรึกษา คำแนะนำ แล้วก็คงจะมีบ้างแหละที่เราผิดพลาดไปก็ขอโทษนะคะ คือเขาไม่เคยบอกว่าหนูผิดพลาดตรงไหนนะ แต่หนูว่าคนเราถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกัน บางทีไปอยู่บ้านเขา มันก็ต้องมีการแสดงบางอย่างที่อาจจะดูไม่น่ารัก แต่สุดท้ายก็ขอบคุณที่ทุกคนให้การต้อนรับ แล้วก็รักหนู แล้วหนูก็รักครอบครัวยิวมากเหมือนกัน คุณแม่ยิวได้บอกว่า ตอนที่เขาตัดสินใจแต่งงานกันตอนอายุ ยี่สิบ กว่า แม่เป็นห่วง แต่ตอนนี้แม่ภูมิใจมากๆ เขาเติบโตเลี้ยงดูครอบครัว ให้ความอบอุ่นกับลูกกับเมีย เจนนี่บอกว่า แม่จะพูดตลอด ลูกเจนฝากด้วยนะ แม่กลัวว่าต่างฝ่ายต่างอายุน้อย กลัวว่ามันจะไปไม่รอด จะกังวล แต่พอคุยกันจริงๆ พี่นกนั่นแหละที่เป็นคนบอกว่าแม่ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตไปเถอะ จะรอดหรือไม่รอดไม่มีใครการันตีกันได้หรอก มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติ ให้เราแก้ปัญหากันเอง